ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาติ ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมีกถาเพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์พระศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านอิสราทานะบดีทั้งหลายได้พร้อมใจมาบำเพ็ญกุศลประจำปัก คือวันขึ้น8 ค่ำเดือน 5วันนี้เป็นวันศุกร์ ตรงกับวันที่ 10 เมษายน 2535 การที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีในวันนี้ ทุกคนมีความหวังดีในตัวเองนั่นคือต้องการพ้นอบายภูมิ เพราะว่าการหนึ่งการถวายทาน เป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ สองการรักษาศีลเป็นปัจจัยตัดโทสะความโกรธ สามการดับสดับพระธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นปัจจัยตัดโมหะความหลง ถ้ากิเลสทั้งสามประการบรรดาแต่พุทธบริษัทตัดได้ ก็ถือว่าทุกคนไปนิพพานแน่นอน เพราะว่าถ้าบารมียังอ่อนไม่สามารถจะไปนิพพานได้ สิ่งที่ท่านจะไปก็คือหนึ่งสวรรค์สองพรหมโลก สามมนุษย์ที่มีความสุขสมบูรณ์ รวมความว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจมาสร้างความดีเพื่อตัวเอง เพื่อการเทศวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ควรจะเทศทั้งสองอย่างร่วมกัน คือการบวชเณรกับการบวชชี คำว่าเณรแปลว่าลูกของพระ ถ้าพระบาลีก็ว่าสมณะอปจังสมณเณโร เป็นเราก็สมณะเป็นต้น การบวชเณรบรรดาเณรทั้งหลายต้องทราบว่าเราเป็นเณร เณรนี่ไม่ใช่ฆราวาส อย่าทำตัวอย่างฆราวาสไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่บ้านต้องไหว้ต้องบูชา ต้องมีความเข้าใจว่าการโกนหัวการห่มผ้าเหลือง ถ้าแปลงเพศมาจากฆราวาสแล้ว ต้องประพฤติปฏิบัติตนเองให้มีความบริสุทธิ์ผ่องใส โดยเฉพาะอย่างยิ่งถึง10 ประการ มีปาณาติบาตเป็นต้นมีชาตรูเป็นที่สุด ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน ถ้าเป็นเณรนานๆจะต้องปฏิบัติในเสขีวัตรอีก75ข้อ เณรจริงๆนี่ปฏิบัติจริงๆก็ปฏิบัติ85ข้อแต่ไม่ใช่งา แต่ว่าหลักใหญ่จริงก็อยู่ที่ศีล10การบวชเณรแต่ละคราวอานิสงส์มาก สำหรับคนที่บวชเณรทุกคนบวชเป็นเณรแล้วจะมีอานิสงส์เกิดเป็นเทวดาก็ได้เป็นนางฟ้าก็ได้เป็นพรหมก็ได้30 กับ พ่อกับแม่จะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะรู้ว่าลูกบวชหรือไม่รู้ไม่รู้ลูกบวชก็ตาม ทั้งที่ไม่ได้โมทนาก็มีสิทธิบุญคนละ15 กับ คือการบวชเณรบวชพระมีสงส์ต่างจากอานิสงส์อื่น อานิสงส์อื่นๆนั้นต้องโมทนาก่อนจะได้บุญ สำหรับการบวชเณรบวชพระที่พ่อแม่ไม่จำเป็นต้องโมทนา สมมติท่านไม่รู้นะ ไม่รู้ก็ได้รู้ก็ได้ ถ้าการบวชเป็นเณร ถือว่ามีอานิสงส์มาก สำหรับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ทำบุญร่วมบวชเณร บาทหนึ่งบ้างสองสลึงบ้างเคยกว่านั้นบ้างตามอัธยาศัยตามทรัพย์ที่มี ก็จะได้อานิสงส์ไปอยู่บนสวรรค์หรือบนโลกคนละสี่กัป เวลากัปหนึ่งจะนับเป็นปีเป็นเดือนเป็นวันไม่ได้ เพราะใช้เวลามาก พระองค์พระผู้เป็นพระทรงตรัสว่าเหมือนกับภูเขาหิน ที่มีหินแข็งล้วนๆยาว1 โยชน์กว้าง1 โยชน์สูง1 โยชน์ ถึงเวลา100 ปี มีเทวดาผ้านุ่มเหมือนสำลีมาปัดหนึ่งครั้งปัดแป๊บแล้วก็ไป100 ปีปัดครั้งหนึ่ง100 ปีปัดครั้งหนึ่ง จนกระทั่งภูเขาหินนั้นหมดไป ไม่มีหินบดเตียนและดินที่ใช้เวลาหนึ่งกัปเป็นโดยประมาณ พระวินัยหนึ่งในวิสุทธิมรรคได้กล่าวว่า เหมือนกับมีถังลูกใหญ่สี่เหลี่ยม กว้าง1 โยชน์ยาว1 โยชน์สูง1 โยชน์ มีเมล็ดพันธุ์ประกาศเม็ดประกาศมันเล็กมากเล็กเล็กเต็มหนึ่งถัง พอถึง100 ปี เทวดามาหยิบออกจากถัง1 เม็ด ถึง100 ปีมีอีก1 เม็ด ทุกกว่าจะหมดเมล็ดพันธุ์ประกาศจึงจะครบเวลาหนึ่งกัป ที่การเสวยบุญอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ถือว่าเป็นคนมีโชคดี แต่ว่าในทุกองค์ต้องปฏิบัติตนให้ดีนะอย่าพลาดจากศีล ให้เวลาไม่กี่วันจงอดทน เพราะว่าถ้าเราพลาดจากศีลก็สามารถลงอบายภูมิได้ ถ้าฆราวาสทำบาปสมมติว่าฆราวาสฆ่าปลา ตัวเท่าๆกัน100 ตัว แล้วก็สามเณรฆ่าปลาตัวเท่าเขาหนึ่งตัว สามเณรมีบาปมากกว่าฆราวาสมาก จะต้องตกนรกหนักกว่าเขามีโทษหนักกว่าเขา ทั้งนี้พวกเราเป็นบุคคลที่ชาวบ้านเขาต้องบูชา รวมความว่าการบวชในนิเวศสงฆ์ใหญ่ บวชได้ทุกปีปีละ30 กัป 2 ปี60 กัปเท่าพระ3 ปี90 กัป 4 ปีก็ว่าไปตามเรื่องตำราใช้งานนะ ก็รวมความว่าการบวชในเป็นของดีแล้วว่าจงบวชให้ดี อย่าทำลายในข้อใดข้อหนึ่ง ในการที่สองจริยาบัญญัติที่ปฏิบัติต้องปฏิบัติให้พร้อมมูล ส่วนในสภาพเรียบร้อยทำงานได้ทุกอย่าง แต่ว่าอย่าลิงเหมือนฆราวาส ทีนี้มาประการที่สอง มีคนบวชชีพราหมณ์ ถ้าเรียนสตรีบวชชีพราหมณ์ญาติโยมพุทธบริษัทบวชชีพราหมณ์ ไอ้คำว่าชีพราหมณ์นั้นท่านพุทธวิทยังเป็นคนตั้งเลยนะ คำว่าบวชชีก็คือถือศีล ในวัดของเราไม่ให้รักษาศีลแปด ให้รักษากบฏ10เพราะว่าศีลแปดท่านอยู่พื้นฐานต่ำกว่ากบฏ10ยังไงเนี่ย ศีลแปดมี8 ข้อกบฏ10มี10 ข้อ การบวช10มีทั้งสามอย่างคือหนึ่งกายกรรมทำทางกาย ได้กระดึงไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม ทางวาจามีสี่ คือหนึ่งไม่พูดปด สองไม่พูดคำหยาบ สามไม่ส่อเสียดชาวบ้านก็แตกร้าวกัน สี่ไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์เพราะเชื่อเสียหลาย ทั้งกายกรรมก็ดีวจีกรรมก็ดีทั้งสองอย่างนี้ ถ้าปฏิบัติได้ครบถ้วน เป็นพื้นฐานของสวรรค์และพรหมโลก ตายจากความเป็นคนแล้วจะไปสวรรค์ก็ได้จะไปพรหมโลกก็ได้ ถ้าจิตมีสมาธิจะทรงศีลได้ดี ทรงเหตุทั้งสี่เจ็ดประการนี้ได้ดีครบถ้วนไม่บกพร่องไม่ต้องระวัง อย่างนี้ที่เรามีฌานในกำหนด10ตายจากพรหมไปพรหมโลก ถ้ายังรักษายังเหตุมันต้องระวังอยู่ ความมั่นคงยังน้อย อย่างนี้ตายจากความเป็นคนก็ไปสวรรค์ สำหรับมโนกรรมสามทางด้านจิตใจ ศีลนี่ไม่ได้บังคับใจ แล้วก็บทจิตบังคับใจด้วย มโนกรรมสามได้แก่หนึ่งอภิชฌาไม่เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม นั่นหมายความว่าไม่ต้องการอยากจะลักอยากจะขโมย ไม่ต้องการอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลใด สำหรับเฉพาะศีลธรรมดา จิตมันอยากจะลักจิตมันอยากจะขโมยแต่มือไม่หยิบกลัวศีลขาด ยังอยากบอกลงบทสิบ การบทสิบห้ามใจเลย ถ้าเป็นสมบัติของเขาเราไม่ต้องการ ทั้งนี้ก็ว่าของเขาขาย เราอยากจะได้เราซื้ออันนี้ไม่ห้าม ศีลไม่ขาดไม่บกพร่อง แต่ของเขาไม่ขายหรือเขาขายเราจะไม่ซื้อจะขโมยเขานี่ห้าม ห้ามนึกอยากจะลักจะขโมยเขา โดยการในสองด้านมโนกรรม ได้แต่ไม่ความโกรธยังมีอยู่ แต่ไม่จองล้างจองผลาญไม่พยาบาทใคร ไม่คิดจะมีค่าเข็ญฆ่าใครโกรธแล้วก็แล้วกันไปเลิกกันไป ตรงนี้เป็นการทำลายโทสะ ตัวแรกทำลายโลภะความโลภ ค่อยๆยับยั้ง ตัวที่สองทำลายโทสะยับยั้งโทสะ ตัวที่สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ ถ้าอย่างอ่อน ก็มีความเห็นตรงที่พระเจ้าทรงสอน ว่าศีลทั้ง10 ข้อที่เราปฏิบัติ มันเป็นของดีควรปฏิบัติตาม เรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เพราะท่านมีความดีนี่อย่างอ่อนนะ ถ้าอย่างเข้มแข็งอย่างสุดท้ายสัมมาทิฏฐิ เห็นอริยสัจ คือเห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่ค่อยสมหวังเป็นทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ เห็นทุกข์ในอริยสัจ นั่นเมื่อได้เห็นว่าเป็นทุกข์แล้วก็คิดว่าการเกิดเป็นคนมันเป็นทุกข์ คนทุกคนต้องมีความหิว ความหิวเป็นทุกข์ คนทุกคนต้องมีความกระหายความกระหายเป็นทุกข์ คนทุกคนต้องมีความปวดอุจจาระปัสสาวะไอ้การปวดอุจจาระปัสสาวะนี่ก็เป็นทุกข์ คนทุกคนต้องแก่ความแก่เป็นทุกข์ คนทุกคนต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายอาการป่วยไข้ไม่สบายนี่เป็นทุกข์ คนทุกคนต้องมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจคนที่เรารักคนที่เราชอบใจ อย่างบิดามารดาปู่ย่าตายายเป็นที่พึ่งของเราตามปกติ ถ้าจะคิดว่าท่านเป็นที่พึ่งตลอดกาลตลอดสมัยนั้นไม่ได้ เพราะท่านเกิดก่อนเราท่านก็อาจจะต้องตายก่อนเรา เมื่อท่านตายไปแล้วเราหมดที่พึ่งเราก็เป็นทุกข์ เมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราก็เป็นทุกข์ เพราะมันก็เป็นทุกข์แต่เพียงแค่เป็นมนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์มีจิตทราม หมายความมีจิตเป็นชั่ว อยากจะทำบาปอยากฆ่าสัตว์ อยากลักทรัพย์ อยากประพฤติผิดในกาม อยากพูดปดอยากพูดคำหยาบอยากพูดส่อเสียดอยากพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลเป็นต้น ถ้ามีกำลังใจอย่างนี้ในเมื่อใจมันอยากมือก็ปฏิบัติตามมือตามใจ ปากก็พูดตามใจ เพราะความชั่วไหลมาทางมือทางใจทางเท้า ในเมื่อความชั่วมีขึ้นอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เอาโดยเฉพาะแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งอย่าฆ่าสัตว์ แล้วฆ่าสัตว์ให้ตายจริงตามของความปรารถนา อย่างยุงมันกัด เราบี้ยุงให้ตายนี่บาปเป็นปาณาติบาต มดกัดบี้มดให้ตายบาปพระเจ้าสัตว์เล็กก็บาป สัตว์เล็กก็ชีวิตสัตว์ใหญ่ก็ชีวิต ถ้าเรามีบาปเพียงข้อเดียว ถ้าเวลาเราจะตายขึ้นมา บังเอิญเวลานั้นจิตเป็นอกุศล ไม่คิดถึงบุญที่ทำแล้วคิดถึงแต่บาปภาพบาปปรากฏ ว่าเราเคยบี้ยุงบ้างเราเคยฆ่ามดบ้าง เมื่อจิตเป็นอกุศลก็มาครอบงำอย่างนี้บุญอื่นไม่สามารถจะเข้าได้ อาทิตย์มาในกายออกจากร่างก็ไปในอบายภูมิทันทีตกนรกได้ด้วยกัน แต่ว่าถ้าหากว่าเรารักษาศีล10อย่างเณร และชีรักษากำหนด10ทุกคน ตั้งใจนึกถึงศีล10ไว้ ตั้งใจนึกถึงกำหนด10ไว้ว่ามีอะไรบ้าง ทุกข้อเราจะไม่ยอมให้พลาด แม้แต่เณร10เป็นฆราวาสแล้วไม่ปฏิบัติในกำหนด10ให้ถือว่ากำหนด10เป็นจิตใจของเราคือหนึ่งเราจะไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็มีอารมณ์จริงๆแล้วไม่อยากจะฆ่าสัตว์ ทรัพย์ที่ไม่ใช่ของเราเราไม่อยากได้ เราไม่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ถ้าเราจะไม่พูดปดเราจะไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล จิตใจเราจะห้ามความอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น ถ้าไม่สามารถจะหาได้ด้วยตัวเองเราจะไม่ต้องการ สิ่งใดก็ตามที่เรามีความต้องการถ้าเราสามารถทำได้เราพอใจ ถ้าความโกรธอาจจะมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผลาญใครไม่ทำใจหมกมุ่นในความโกรธ ถ้าการต่อไปมีความเชื่อในพระเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เป็นอย่างอ่อน อย่างขั้นสุดท้ายเห็นอริยสัจว่าการเกิดเป็นทุกข์ ในเมื่อทุกคนเห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ เราเว้นความชั่วทั้ง10ประการนี้ได้ ตายจากความเป็นคนอย่างต่ำก็เป็นเทวดาหรือนางฟ้า อย่างกลางก็ไปเป็นพรหม ถ้ามั่นคงในอริยสัจคือทุกขสัจเห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์ก็ไปนิพพาน ฉะนั้นขอบรรดาเป็นพุทธบริษัททุกท่าน ว่าความดีของทุกคนที่มานั่งในวันนี้ เป็นความดีพิเศษที่นานๆจะทำในครั้งหนึ่ง ตามปกติรักษาศีลแปดอุโบสถศีล อุโบสถศีลนั้นไม่ได้ห้ามใจห้ามมือห้ามปาก แต่กำหนดจิตและห้ามใจด้วยไม่สงสูงกว่ากัน แล้วการรักษาอุโบสถก็ได้กำไรกว่ารักษาศีลแปดอุโบสถศีล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกำหนดจิตกินข้าวตอนบ่ายตอนเย็นได้ ศีลแปดกินข้าวตอนบ่ายตอนเย็นไม่ได้ แต่ว่าทั้งนี้ไม่ใช่ว่าจะว่าการศีลแปดไม่ดีนะครับอุโบสถศีลไม่ดีก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ อุโบสถศีลท่านจัดพระธรรมจักยาเวรมณีเป็นข้อกาเมสุมิจฉาจาร ยับยั้งการร่วมรักระหว่างชายกับหญิง ในการปฏิบัติในพรหมจรรย์เฉพาะวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ซึ่งมันก็น้อยเกินไปสำหรับเวลา การปฏิบัติในกำหนด10ก็ไม่ทราบว่า สองตอนแรกคือกายกรรมกับวจีกรรม เป็นพื้นฐานให้เกิดเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาหรือพรหม สำหรับมโนกรรมเป็นพื้นฐานให้ไปนิพพาน ขอบรรดาพุทธบริษัททุกท่าน จงรักษาความดีให้มาก รักษาความดีให้ทรงตัว ถ้าที่จะมาพูดกันทั้งด้านอานิสงส์ต่างๆที่บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายทำ เฉพาะอย่างยิ่งกับบท10 กสิณ 5พระศรีอานได้เคยสั่งไว้ว่าเมื่อวันที่6 เมษายน วันนั้นอาตมาเอาขอโทษวันที่16 มีนาคม วันนั้นมันตอนกลางคืนมันจะตาย ล้างท้องตามธรรมดาล้างท้องไม่มีอาการอย่างอื่นมาแทรกมันก็สบายตอนหลับ แต่วันนั้นแปลกพอล้างท้องเสร็จพระออกไปหมดคนออกไปหมดเลยคนเดียว เวลาประมาณทุ่มครึ่งมันมีการเสียดปวดท้องอย่างมาก อากาศก็ร้อนจัด มันก็บังคับให้ไปถ่าย ให้เข้าส้วมเข้าเอานิดหน่อย กลับมาอีกมันก็ปวดท้องอีกปวดหมดอีกก็ต้องไปอีกเดินอย่างนี้เกือบ10 เที่ยว เดินก็เดินจะไม่ไหว พอถึงเวลา 2 ทุ่มเศษก็มีความคิดในใจว่า ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้ามันมีความทุกข์อย่างนี้ เราจะสนใจอะไรกับขันธ์ห้า ในเมื่อขันธ์ห้ามันจะป่วยก็เชิญมันป่วย ขันธ์ห้ามันจะตายก็เชิญมันตาย การป่วยการตายนี้ใครช่วยไม่ได้ ใครจะแบ่งเบาภาระไม่ได้ จึงตัดสินใจเอนกายลงนอน นอนแล้วนึกใจนึกถึงพระ ภาวนาตามปกติ จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ หลังจากนั้นเมื่อไหว้พระเสร็จ ก็ออกจากร่างกายขอบคุณเทวดาที่ท่านอารักขา มีเทวดามีนางฟ้ามากท่านมายืนอารักขาใกล้ๆขอบคุณท่าน แล้วก็ไปที่เทวสภา ที่นั่นมีเทวดามีพรหมประชุมกันเต็มหมด เมื่อไปคุยกับท่านขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมให้การช่วยเหลือในงานต่างๆแล้ว หลังจากนั้นก็ไปนิพพาน ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือองค์ปัจจุบัน องค์วันเมื่อไหว้ท่านแล้วท่านก็แนะนำบอกรีบไปหาองค์ปฐม ว่าเดี๋ยวท่านจะมาที่วิมานของเธอไปที่วิมานของท่านก่อนก็ไปที่นั่นก่อน เมื่อไปแล้วไปถึงท่านไหว้เสร็จท่านบอกไปวิมานของเธอ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์มาพร้อมที่นั่นแล้วก็กลับมาที่วิมาน พอถึงวิมานเห็นพระพุทธเจ้าเต็มไปหมดไม่รู้กี่แสนองค์ ท่านใหญ่สูงสวยงามมาก พระพุทธเจ้าที่สวยงามเหมือนกัน แล้วต่อมาท่านก็เตือนบอกว่าเขาจริงตอนเย็นตอนก่อนที่จะป่วย ก็มีความรู้สึกว่าเมื่อวานนี้เราหล่อสมเด็จองค์ปฐมแล้ว ภารกิจใหญ่ของเราใกล้จะหมด วิหารก็ใกล้จะเสร็จแล้วเครื่องประดับ ถ้าต่อไปก็ทางเดิน100 ไร่ก็ใกล้จะเสร็จ เข้าใจว่าอย่างช้าอีก4 ปีก็เสร็จ เราก็หมดภาระในการงาน เมื่อหมดภาระในการงานและกังวลต่างๆก็ไม่มีความจริงถึงแม้จะมีงานก็ไม่มีกังวล ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าหาเงินได้ ก็ทำงานสร้างต่อไป หาเงินไม่ได้ก็เลิก มันจะไปค้างแค่ไหนก็ช่างมัน ก็ถือว่าไม่ใช่ภาระที่เราต้องเข้าไปผูกพัน ความรู้สึกตอนนี้มีอยู่ใกล้ๆก่อนจะภาวนา พอเข้าไปถึงวิมานแล้วสมเด็จพระสงฆ์ก็ตรัสว่า เธอจะคิดถึงว่า งานที่เธอจะทำมันใกล้จะเสร็จ ก็บอกว่ามันน้อยนะครับช่างก็น้อยลง ถ้างานก็เลยน้อยถ้าบอกยังไม่เสร็จ ฉันมีความต้องการให้หล่อพระศรีอาน ถามว่าหล่อทำไม ท่านก็เลยบอกว่าต้องหล่อ เพราะเงินที่เขาทำบุญเพื่อหล่อฉันมันเหลือ เวลานี้ก็ยังมีญาติโยมส่งเงินมาอีกหล่อองค์ปฐม ท่านได้สั่งให้สร้าง มณฑปพระศรีอานขึ้น ในสถานที่ใกล้ๆกับมณฑปของท่าน ทำแบบเดียวกับมณฑปของพ่อปาน เมื่อถามว่าจะหล่อพระศรีอานเป็นยังไง ท่านก็บอกว่า ท่านก็เรียกพระศรีอานมา พระศรีอานก็มา ในเมื่อพระศรีอานมาแล้ว ก็ถามว่าจะให้หล่อแบบไหน แต่ความจริงพระศรีอานในสีสดสวยมาก เครื่องประดับแพรวพราวเป็นสว่างเป็นพิเศษสวยสวยจัด สีหลายสีเครื่องประดับ แต่ว่าเวลาจะหล่อจริงๆท่านยืนให้ดู ถ้าหล่อเป็นรูปยืนครับ แล้วเครื่องประดับทั้งหมดไม่ต้องการให้มีสีต้องการแก้วขาวอย่างแก้วใสอย่างเดียว ส่วนที่เป็นเนื้อให้เป็นเนื้อ เนื้อของท่านเป็นเนื้อสีขาว ถ้าว่าถ้าจะแก้วปิดมันก็ยังเหมือนกับเครื่องประดับที่เสื้อที่กางเกง จะทำยังไง ถ้าบอกว่าปิดทองก็ได้ปิดแผ่นก็ได้ ถ้าปิดแผ่นเงินยังจะคล้ายกับเนื้อของท่าน ถ้าท่านแสดงให้ดูท่ายืน มือขวาถือจักรจะห้อยเฉยๆมือซ้ายถือพระขัน ก็ถามว่ามีจักรมือพระขันทำไม ถ้าบอกผมห้อยเฉยๆไม่ต่างนักรบ จักรหมายถึงธรรมจักรก็หมายความว่าคนใดที่มีกิเลสหนามาก มีทิฏฐิมานะหนามากต้องใช้จักรปราบปรามคือธรรมจักร คนใดที่มีกิเลสน้อย ก็ใช้พระขันเคาะหรือว่าถูหรือขูดก็หาย อย่างเทศสูตรหรือว่า พระสูตรก็ดีพระชาดกก็ดี ถ้าถามว่าจะให้หล่อเป็นพระหรือเป็นเทวดา ถ้าบอกว่าเวลานี้ผมเป็นเทวดาให้หล่อแบบเทวดา ทำเป็นรูปเทวดา ก็ถามก็บอกว่าถ้าคนต้องการจะเกิด ในสมัยของท่าน จะต้องทำบุญอะไรไว้ ท่านบอกว่าคนของผมผมฝากฟังไว้แล้วนะ ให้แนะนำด้วยมีหลายแสนคน คนที่เกิดในสมัยของผม ถามว่าแนะนำนะแนะนำแล้วทุกอย่างแต่ไม่รู้ข้อเจาะจง ให้เจาะจงไปว่าทำบุญอย่างไรจึงจะทันศาสนาพระศรีอาน ที่สำหรับคนมีบารมีอ่อนนะ คนมีบารมีเข้มแข็งและตั้งใจปฏิพานชาตินี้ ถ้าคนมีบารมีอ่อนตั้งใจปฏิพานชาติพระศรีอาน หรือว่าวางแผนให้สองอย่างก็ได้ ถ้าตั้งใจไปนิพพานชาตินี้ถ้าพลาดชาตินี้ขอให้ได้นิพพานในสมัยพระศรีอานยังก็ได้ เขาบอกว่าให้ทุกคนที่ต้องการเกิดทันสมัยผม ให้รักษาศีลห้าเป็นปกติ รักษากำหนดศีลเป็นปกติทุกวัน ไม่คลาดเคลื่อนอย่างนี้เป็นอุคติตัญญู เวลาเกิดในสมัยผมฟังเทศแค่หัวข้อเล็กๆสั้นๆก็บรรลุมรรคผลทันที ถ้าบางท่านปฏิบัติอ่อนกว่านั้นรักษาได้10เหมือนกันกำหนด10ศีลห้าก็ครบ แต่ว่าบางทีก็มีการเผลอเล็กน้อย อย่างนี้เป็นวิปติตัญญู หมายความว่าถ้าเกิดในสมัยผมเทศน์แค่หัวข้อฟังไม่เข้าใจ ต้องอธิบายเล็กน้อยก็บรรลุพระอรหันต์ บางท่านที่มีบารมีอ่อนกว่านั้น วันธรรมดาธรรมดาอาจจะบกพร่องบ้างเป็นของธรรมดา แต่สำหรับวันพระต้องรักษาให้ครบถ้วน ทั้งศีลห้าในกำหนด10หมายความว่าตามธรรมดาของคนเราที่มีอาชีพต่างกัน บางคนปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหาร ก็ต้องฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าสัตว์ ที่มารบกวนพืชพันธุ์ธัญญาหารบ้าง บางคนมีอาชีพในการประมง ต้องทำการประมงฆ่าปลาฆ่าสัตว์บ้าง ถ้าอย่างนี้ถือว่าวันธรรมดาบกพร่องได้ แล้ววันพระต้องครบถ้วนบริบูรณ์ อย่างนี้ถ้าเกิดในสมัยผมเขาเรียกว่าเนยยะ เทศครั้งเดียวสองครั้งยังไม่มีผล ต้องฟังเทศในหลายหนสามารถเป็นพระอรหันต์ได้ พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านทั้งหลายมานั่งอยู่ที่ตรงนี้ และเวลานี้ก็ตั้งฟังเทศแล้ว เรื่องของพระศรีอริยเมตไตร ถ้าจะว่ากันไปก็ไม่แตกต่างกับเรื่องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าทุกท่านรักษาศีลห้าครบถ้วนกำหนดศีลครบถ้วน ที่มีบารมีเข้มข้นสามารถจะไปนิพพานได้ชาตินี้ ถ้าบังเอิญชาตินี้พลาดนิพพาน ถ้าเกิดเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีหรือพรหมก็ตาม อีกไม่นานนักพระศรีอานก็ตรัส เราก็ฟังเทศจากพระศรีอานภายธรรมชาติกับบรรลุอรหันต์สามารถปฏิพานได้ พระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดแล้ว ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ที่สุดในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้ามีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ หากปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพและทางนิสัจนามาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีแต่ประการฉะนี้